Real Madrid Official Store นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปยัง Real Madrid Official Store นะครับ ซึ่งเราจะไปที่สนามซานเตียโกเบอร์นาบิวนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน Real Madrid Shop นะครับ หรือว่า Real Madrid Official Store นะครับ ก็จะมีเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเรอัลมาดริดนะครับ ทุกอย่างก็จะมีตราสโมสรของเรอัลมาดริดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อเรอัลมาดริดนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเหย้าของเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้ทั้งหมดที่ถ่ายนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศภายใน Real Madrid Official Store นะครับ อันนี้เป็นนาฬิกานะครับ ทุกอย่างนะครับที่วางอยู่ที่นี่จะมีตราสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นถุงมือเรอัลมาดริดนะครับ ที่ติโบกุกตัวใช้ใส่นะครับ
นี่เป็นนาฬิกาเรอัลมาดริดนะครับ ปากกา
Ahora tiene batería, pero, pero me han dicho que coja rayador. Eso.
เราก็ได้มีโอกาสทำบัตร premium card นะครับของสโมสรเรอัลมาดริดที่นี่นะครับ ที่ Real Madrid Official Store นะครับ ก็ตอนนั้นก็จะได้ผ้าพันคอนะครับ แล้วก็ลายเซ็นของคาริมเบนเซม่านะครับ จากการทำ premium card มาดริดดิสต้านะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเคลื่อนที่แถวแถวสนามซานเตียโกเบอร์นาบิวนะครับ ตอนนั้นสนามซานเตียโกเบอร์นาบิวยังอยู่ในช่วงปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ อันนี้ก็ได้ถ่ายรูปกับมาเซโลนะครับ ซึ่งเป็นกัปตันทีมในตอนนั้นนะครับ อันนี้เป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทั้งหมวกทั้งแก้วน้ำนะครับ ทุกอย่างก็จะมีตาสโมสรเรอัลมาดริดอยู่นะครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอที่ได้จากการทำบัตรสมาชิก premium card นะครับ นี่ครับมาดริดดิสต้านะครับ ก็ตอนที่ถ่ายนี่ถ่ายที่ Real Madrid Official Store นะครับ แต่ว่ายังมีการปรับปรุงอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายที่ด้านข้างของสนามซานเตียโกเบอร์นาบิวนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นโฉมใหม่ อันนี้ก็ถ่ายกับรูปภาพ วอลเปเปอร์นะครับของทีมเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นทัวร์เบอร์นาบิวนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปทัวร์เบอร์นาบิวนะเพื่อเข้าไปดูด้านในของสนามซานเตียโกเบอร์นาบิวนะครับ รวมถึงถ้วยรางวัลต่างๆนะครับของเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งเป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ พวกผ้าพันคอที่ตั้งอยู่แถวๆสนามของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ก็มาดริดดิสต้าควรจะมาที่นี่ครับ